สวัสดีค่ะ หนูชื่อปริมอายุ 11 ปี หนูเป็นคนที่ชอบการทำงานศิลปะมากค่ะ โดยเฉพาะการประดิษฐ์ของหรือเรียกว่า DIY ค่ะ อย่างเช่นกล้องถ่ายรูปหนูเคยทำมาแล้วเมื่อประมาณต้นปีค่ะ โดยเฉพาะการมาเรียนกับครูจุหนูชอบการประดิษฐ์มากขึ้นค่ะ จานบินหรือว่าอันนี้หนูไม่เคยทำค่ะ หนูอยากลองทำเพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบการทำงานประดิษฐ์มากเลยค่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับตัวหนูค่ะ วันนี้หนูจะมาทำงาน pop art ไปดูกันเลยค่ะ
งานศิลปะประดิษฐ์มีประโยชน์ยังไงกับเด็กบ้างคะ
ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องเลือกวัสดุอุปกรณ์ ก็คือจากในโจทย์นี่แหละ จากตัวอย่างชิ้นงานนี่แหละค่ะ มาใช้งาน แต่ว่าเขาต้องมานั่งคิดต่อด้วยนะ ว่าจะทำชิ้นงานตัวเองอะแบบไหนออกมายังไง เพื่อให้ได้เป็นรูปแบบของเขาเอง โดยที่มีเรามา guideline ให้นิดหน่อย ศิลปะของครูจุเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการ reuse วัสดุด้วยแทบจะทุกอย่างเนี่ยที่เคยเห็นในชีวิตประจำวันใช้แล้วทิ้งไปเนี่ยเรานำกลับมาใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชิ้นแรกที่เราจะทำวันนี้ก็คือ pop art ค่ะ ตัวอย่างก็คือชิ้นนี้ค่ะ ครูจุขา pop art คืออะไรคะ
Pop art ก็คืองานศิลปะแบบหนึ่งที่ภาพติดตาและจดจำได้ง่ายๆ เคยได้ยินเพลงป๊อปไหม
เคยค่ะ
เพลงป๊อปเพลงที่ฟังง่ายๆนะคะ ก็เรียกว่าเพลงป๊อป pop art ก็เหมือนกัน มันก็คือศิลปะที่จดจำได้ง่ายๆสำคัญก็คือต้องมีสีสันสะดุดตา เดี๋ยวเราลงมือกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีกระดาษเนี่ย2ชิ้นนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นตัว plate ตัวที่รองรับด้านหลังนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นตัวจุดเด่นของตัวชิ้นงานนะคะ อย่างนี้จุดเด่นของครูจุที่เป็นตัวอย่างเนี่ยก็เป็น
ป๊อปคอร์น
ตัวถังป๊อปคอร์นใช่ไหมแต่ว่าของปริมไม่รู้เป็นอะไร ต้องทำตัว pop up ให้มันเด้งขึ้นมานิดนึงนะคะ มีการรองกระดาษด้านหลัง อ่ะน้องปริมลงมือได้เลย กระดาษเล็กไปใหญ่ไปบอกคุณครูได้นะคะ
กำลังจะวาดอะไรคะ
คำว่า oops ค่ะ OOPS ค่ะ เป็นคำอุทานของภาษาอังกฤษค่ะ
โอเค น้องปริม เดี๋ยวพอนี้เสร็จแล้วลงสีก่อนก็ได้นะคะ หรือว่ามีการเน้นเส้นด้วย จะเน้นเส้นก่อนได้ไหม
เอาค่ะ
เน้นเส้นก่อนนะคะ เราเน้นเพื่อให้งานมันชัดเจนขึ้น
ตอนไปเจอน้องปริมครั้งแรกเป็นยังไงคะ
เอากระเป๋าเนี่ยไปเพ้นท์อยู่ที่ตลาดนัดเนี้ยค่ะ ก็คืออยากให้เด็กๆเขามีกิจกรรมทำเนาะ แล้วก็เจอน้องปริมขอแบบวาดแล้วก็ถามเยอะมากเลยว่าลายเส้นอย่างเดียวได้ไหมคะขาวดำได้ไหมคะ เป็น สีได้ไหมคะคือเขาถามเยอะมากทีนี้พอเริ่มทำงานไปเนี่ยปิมเป็นเด็กที่จดจ่อมากเป็นคนช่างสังเกตมากๆคือปิมเวลาเขาวาดเนี่ยเขาจะค่อยๆวาดเหมือนค่อยๆแต้มทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะค่ะงานเขาก็จะแบบว่าเก็บชิ้นงานได้มีรายละเอียดมากๆด้วย
มีงานชิ้นไหนที่ครูจุประทับใจบ้างคะ
ก็จะเป็นกระเป๋าที่เพ้นขาวดำเนาะเป็นลายเส้นอันนั้นจะเป็นรูปน้อยหน่าคือน้อยหน่าเนี่ยคนจะวาดเนี่ยลำบากมากเลยนะเพราะน้อยหน่ามันเม็ดเยอะมากมันจะตุ่มตะปำเยอะมากแต่ปิมเก็บรายละเอียดครบเลยเป็นน้อยหน่าที่แบบ ขยันนะเป็นเด็กขยันมาก
เดี๋ยวจะลงสีค่ะ
พื้นไหนเป็นพื้นที่เล็กๆนะคะก็ใช้พู่กันเล็กเนาะพื้นที่ใหญ่ๆแล้วก็ขยับพู่กันขึ้นมาได้บางทีเราวาดรูปเฉยๆมันก็จะลงอยู่ในกระดาษแบนๆเนาะทีนี้พอเราทำเป็นแบบศิลปะผสมกับงานประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะต้องใส่มิติของงานขึ้นไปมันทำให้งานน่าสนใจขึ้นด้วยแหละ มันมีเรื่องพู่กันนะคะเวลาเราทำงานเนี่ยพื้นที่ที่เราจะระบายสีเนี่ยมันมีหลายขนาดเล็กใหญ่กว้างไม่เท่ากันจริงๆระบายสีไม่มีอะไรเลยแค่เราเลือกใช้พู่กันให้ถูกกับพื้นที่แบ่งพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กหน่อยพื้นที่ใหญ่เราก็ใช้พู่กันเบอร์ใหญ่เลือกใช้พู่กันให้พอดีกับพื้นที่ที่เราจะระบายแค่นั้นนะคะถ้าเกิดเราพื้นที่เล็กนิดเดียวแต่ว่าเราใช้พู่กันอันเบอร์เริ่มเลยไประบายเนี่ยยังไงมันก็ต้องเปื้อนออกมาอยู่แล้วพวกนี้เป็นเทคนิคแบบว่าง่ายๆเด็กๆต้องลองฝึกกันดูด้วย
ปริมมีพู่กันกี่อันคะ
3 อันค่ะ
เอาไปใช้แตกต่างกันยังไงคะ
การอันใหญ่หนูจะใช้สำหรับพื้นที่ที่ใหญ่ๆแล้วก็ระบายเก็บรายละเอียดไม่ค่อยมากเท่าไหร่ค่ะพู่กันอันที่2เป็นอันประมาณไซส์แบบธรรมดาไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากจะใช้เก็บรายละเอียดอันที่เล็กลงมานิดนึงค่ะส่วนอันที่3เป็นอันที่เล็กที่สุดค่ะหนูจะใช้เก็บรายละเอียดอันที่เล็กไม่สามารถใช้อันใหญ่ได้มาเก็บรายละเอียดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วถ้ามีแบบบังเอิญมีพู่กันอันเดียวจริงๆอะน้องปิม
ต้องเป็นอันใหญ่หรืออันเล็กคะ
<laughs> อันใหญ่
พู่กันอันใหญ่ตรงปลายถ้าไปโดนน้ำมันจะทำให้พู่กันเล็กลงตรงปลายค่ะแล้วเวลานั้นมันจะได้ค่ะ
ใช่ ค่ะก็คือใช้ปลายพู่กันระบายเนาะใช่ไหมคะจิ้มให้แบบว่าปลายพู่กันมันเล็กๆนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ระหว่างรอสีแห้งนะคะใช่ไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเอางานแยกก่อนเดี๋ยวเราทำตัว background ก่อน
ค่ะ
นะคะ
เอ๊ะกระดาษกาวที่แปะอยู่ที่ขอบมันมีความสำคัญยังไงคะไหนเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
หนูคิดว่าการแปะกระดาษตรงขอบตรงนี้ เวลานั่นด้วยความที่มันเป็นเทปค่ะ มันจะทำให้เวลาที่เราลอกมันออกมา มันจะไม่เลอะตรงขอบ เราต้องรอให้มันแห้งก่อนค่ะ แล้วเวลานั้นเวลาเราแปะเข้าไปมันจะทำให้เวลาระบายสีค่ะ เราสามารถระบายทับตรงนี้ได้ค่ะ เวลาเราแกะออกค่ะ มันจะเหลือแค่ที่เราไม่ได้แปะ เทปไว้ค่ะ คุณดูค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไปแล้วมันจะเป็นยังไงคะ
อ๋อถ้าน้ำเยอะเกินไปสีก็จะใส พอใสปุ๊บมันก็มีรอยด่างเหมือนกัน หนาไปก็เป็นรอยด่าง
อ๋อ
บางไปก็เป็นรอยด่างน้ำเยอะไปก็เป็นรอยด่าง ข้นไปก็เป็นรอยด่างเพราะนั้นมันต้องมีความพอดีของสี
อ๋อ
มันก็จะได้เกลี่ยสีให้พอดีกัน
อ๋อค่ะ แล้ว pop-up มันสามารถใช้สีอย่างอื่นนอกจากสีโปสเตอร์ได้ไหมคะ
งาน pop art เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ สีโปสเตอร์เพราะว่าต้องการสีที่ชัดเจน โดดเด่นก็เลยจะเน้นการใช้ทำงานด้วยสีโปสเตอร์มากกว่า อันนี้เทคนิคอีกนิดนึงนะคะปิมระบายจากตรงกลางออกมาก็ดีนะไม่งั้นเดี๋ยวระบายขอบไปก่อนแล้วเดี๋ยวตรงกลางระบายไม่ได้เปื้อนมืออีก
อ๋อค่ะ คุณจุขาตรงนี้มันเลอะค่ะมันแก้ไขได้ไหมคะ
หนูอยากให้มันเป็นสีขาวหรือว่าเป็นอะไรล่ะหรือว่าเป็นสีอื่นๆอ๋อระบายทับได้เลยสีโปสเตอร์ระบายทับได้เลยค่ะ
ออก เหลืองส้มค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะแต่ว่าอย่างเงี้ยมันมีเปื้อนสีเก่าอยู่แล้วเนี่ยอาจจะแบบใช้ความข้นของสีนิดนึงมันจะได้ไม่ละลายสีเก่าขึ้นมา ค่ะ
หนูจะเริ่มระบายจากตรงกลางภาพตรงคำตัว P ค่ะหลังจากนั้นค่อยไล่ไปข้างๆค่ะ เพื่อให้สีไม่เปื้อนมือค่ะ สีแดงมันจะออกแนวเป็นโทนร้อนค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าหนูเอาแบบเป็นสีโทนร้อนไปเลย มันจะดูกลืนกันไปค่ะ สีเหลืองมันจะออกโทนร้อนก็จริงแต่ว่ามันจะอ่อนลงมาอีกนิดนึงค่ะ หนูอยากให้เกิดสีที่มันตัดกัน เพราะว่าถ้ามันสีกลืนกันเกินไป มันจะทำให้ภาพดูเป็นทางเดียวกันไปหมดเลยค่ะ มันจะดูเป็นอะไรที่ซ้ำๆค่ะ ไม่ค่อยโดดเด่นขึ้นแบบสะดุดตาเท่าไหร่ค่ะ
น้องปริมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมหนูถึงแตะสีเหลืองลงไปก่อนที่จะระบายล่ะคะ
หนูจะดูสีว่ามันเข้ากันหรือยังค่ะ สีเหลืองกับสีแดงค่ะ
น้องปริมคะ
ค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้นี้บอกว่าจะลงสีที่ตัวอะไรก่อนนะ
ตัวพีค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ
สมองเบลอค่ะ ลืมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะปิมตัดค่ะตัดเดี๋ยวจะได้ทำเป็นตัวป๊อปเด้งขึ้นมาได้นะ น้องปริมขั้นต่อไปเราต้องทำแบบตัวกระจายแสงเนาะให้แบบว่าตัวหนังสือมีความ pop up ออกมาด้วย จะลองตัวนี้ไว้ก่อนด้วยก็ได้นะเอาปะตัวนี้นะ เนาะนี่นะเดี๋ยวก็พอแล้ว นี่อาจจะติดกาวนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นอะไรเนี่ย <laughs> คืออะไรเนี่ย
กาว
กาวก็ติดกระดาษกาวสิใช่ปะ นี่ลองไว้นี่ระหว่างรอแห้งเราต้องเตรียมงานอย่างอื่นไปด้วยอ่ะทีนี้ต่อไปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ ตัดมาเลย วางคร่าวๆไปก่อนเลยไม่เป็นไร ถือว่าวางได้ ปึ๊บ จะวางตรงวางเอียงได้หมดเลยนะหนูจัด layout เอาใหม่เองนะคะ
หนูคิดว่าตอนนี้มันจะมีการส่งพัสดุทางไปรษณีย์เพิ่มมากขึ้นค่ะ มันก็เลยทำให้มีเศษกล่องกระดาษเหลือ เราก็ต้องนำมารีไซเคิลค่ะ โดยการนำมาทำงานประดิษฐ์เช่นสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้ แล้วก็อย่างอื่นหลาย ๆ อย่างค่ะ วาง layout เสร็จแล้วค่ะทำอะไรต่อคะ
ระบายสี
ระบายสี
ใช่ไหมหรือเอาสีนี้เลย
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา <laughs> ต้องระบายสีทีนี้เดี๋ยวเวลาเราระบายเราก็หยิบมาทีละสีแล้วกันอ่ะปิมเลือกด้วยเดี๋ยวคุณ
ตรงที่เป็นเส้นขีดระหว่างสีฟ้ากับสีน้ำเงินเราก็จะ จิ้ม ไปแถวสีน้ำเงินมากกว่าสีฟ้าค่ะ ตรงนี้เราก็จะใช้สีฟ้า ทำตรงนี้ให้เข้ากับสีขาวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นงานทิชชู่นะคะมาขยุ้มแล้วก็แปะลงไปให้เป็นแหลมๆทาสีแล้วเราก็พิมพ์ลงไปตัวพลาสติกที่ห่ออยากลองไหมอยากลองไหม
รู้สึกดีใจที่มันเสร็จค่ะ แล้วก็ออกมาดีตามที่ตัวเองต้องการค่ะ
โหดูน่าสนุกมากเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่จบค่ะ ถ้าใครเนี่ยที่อยากทำผลงาน pop art สตูป๊อปคอร์นนะคะ แบบน้องปริมเนี่ยต้องรอดูต่อกันในตอนที่ 2 นะคะ ศิลปะประดิษฐ์ในวันนี้นะคะ ซอฟเชื่อว่าเป็นไอเดียนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูที่ดูอยู่เนี่ยนำไปใช้นะคะ ลองไปเล่นกับลูกๆ หรือเด็กนักเรียนของเราได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ซอฟอยากลองเข้าใจความรู้สึกสนุกของน้องปริมบ้างค่ะครูจุซอฟสามารถทำอะไรได้บ้างเหรอคะ
<laughs> วันนี้เตรียมมาให้พี่ซอฟเนี่ยจะเป็นตัวกล้องถ่ายรูป
อ๋อ
ก็คือศิลปะประดิษฐ์มันก็คืองานศิลปะผสมกับงานประดิษฐ์นี่แหละค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นศิลปะประดิษฐ์
ใช่ใช่
เฮ้ยทุกคนนี่คือกล้อง อันนี้คือเขาถ่ายติดหอประภาคารอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนจินตนาการบรรเจิดเลิศล้ำ
<laughs> ค่ะ
มีกล้องทรงโบราณด้วยนะคะซอฟเห็นอยู่ตรงนั้น
ใช่ใช่อันนี้
โอ้ยน่ารัก
เออก็เอากระป๋องปลากระป๋องเนี่ยแหละค่ะ
เสน่ห์ของการประดิษฐ์ก็คือเรานำของที่ไม่ใช้แล้วแล้วเราก็มา
<laughs>
reuse ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าตัวกล่องนี่มันดูสวยงามมากเลยค่ะครูคือเราต้องไปหากล่องแบบนี้ที่ไหนล่ะคะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้จะมีกล่องพัสดุเยอะแยะเนาะ
อ๋อใคร
ใช่ไหมคะที่มาแบบไม่ยับอ่าใช่ใช่
CF ของบ่อยๆ <laughs> ใช้กล่องวัสดุได้
ค่ะแต่อย่างของพี่จูนี่แบบที่บ้านจะแบบเป็นร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ก็จะมีกล่องพวกแบตเตอรี่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาใส่มาแป๊บเดียวแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ไปใส่ละ
อ๋อ อ๋อแล้วก็เลย
กล่องก็เอี่ยมๆค่ะ
แล้วนอกจากตรงนี้ค่ะก่อนจะเข้าเรื่องกล้องซอเห็นครูจุเตรียมอะไรมาด้วยค่ะตรงนี้คืออะไรเอ่ย
อ่าอันนี้จะเป็นงาน pop art คล้ายๆของงานน้องปริมที่ทำอยู่
อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
มองไกลๆตอนแรกซอฟนึกว่ารูปปริ้น
ค่ะ
ทำไมสีมันโดดเด้งจี๊ดจ๊าดได้ขนาดนี้เหรอคะครูจุคะ
<laughs> เป็นอันนี้เป็นสีโปสเตอร์ค่ะแต่ว่าใช้สีแบบที่เราจะใช้ก็ได้นะคะสีข้นๆผสมข้นๆ
อ๋อ
แล้วก็เลือกใช้สีที่ตัดกัน
ค่ะ
ค่ะเวลาทำถ้าเป็นชุดเนี้ยตอนสอนเด็กก็จะแบบว่าให้ระบายตัวสับปะรดก่อน
ค่ะ
ตัวภาพที่เราจะระบายก่อนแล้ว
อ่า
background หลังเนี่ยให้ลองวางตัวสับปะรดที่เราจะวางแล้วก็อย่าใช้สีที่เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า เขาก็จะแบบมีขั้นตอนการทำงานขึ้นมานิดนึง
อย่างผลงานสับปะรดชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
น้องเรียนชั้นปอะไรล่ะคะ
งานที่เอามาจะเป็นของคุณครูทำเพราะว่าเด็กๆเขารับกลับบ้านไปหมดละ
อ๋อนี่ของคุณครูทำหมดเลย
แต่ว่าก็ จะใช้กระดาษลังเหมือนกันเนี่ยค่ะกระดาษลังพัสดุที่แบบหรือว่าลังที่เป็นพวกกล่องเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ อ๋อ
ที่ยังแบบเอี่ยมๆยังไม่ยับมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ค่ะก็ว่าตอนแรกเขาก็บอกโอ้โหเด็กต้องมีความสามารถมากเลยเนี่ยเพราะดูจุดกลมคือคุณครูจุดยังไงให้คมได้ขนาดนี้เหรอคะ
<laughs> ค่ะ
ครูจุดคมมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
สวยงามมากเลย
มือนิ่งมือนิ่งครูวาดมาหลายปีแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
มือนี้ โอ้โหค่าประสบการณ์หนูจะฝึกฝนตัวเองนะให้เก่งกว่าครูจุ
<laughs> ค่ะฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆวาดได้ทุกคน
อ๋อนี่ก็ คือ pop art ใช่ไหมคะทุกคนก็สามารถเก็บเป็นไอเดียลองไปทำตามที่บ้านได้
ใช่ค่ะก็คือ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยซอฟอยากลองงานศิลปะประดิษฐ์นะคะซอฟต้องเริ่มจากอะไรก่อนบ้างล่ะคะ
ค่ะ ค่ะอยากจะให้มีภาพด้านหลังไหมเป็นแบบว่าไปถ่ายรูปอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
วิถ่ายรูปอะไรมา
เออ
ไม่ทันคิดเลยถ่ายรูปอะไรดีทุกคน
อยากได้ทรงไหนทรงโบราณหรือว่าทรงแบบนี้
ทรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ่าโอเค
อยู่ในมือแล้วนะคะ
ค่ะก็จะมีพวกอย่างแกนกระดาษกาว
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็เอามาใช้เป็น เป็น
โอ้ยเล่นกล้อง
ใช่ใช่เป็นเลนส์กล้องเพิ่มัเติมเป็น
น่าร ก
viewfinder เป็นอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ
เป็นปุ่มกดปุ่มชัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ก็เสริมสร้างจินตนาการได้อีกนะคะว่าถ้าเรามีสิ่งนี้เนี่ยเราจะไปประกอบเป็นชิ้นส่วนไหนของกล้องได้บ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนซอฟกำลังวาดหน้าจอกล้องออกมาแล้ว
ใช่
เราได้หน้าจอแล้วเราถ่ายอะไรดี
<laughs>
ถ่ายแมวแล้วกันนะคะเราเป็นคนรักแมวนะคะรักแมว
ค่ะ
โอ้โหแล้วถ้าเกิดเราต้องเรียนในคลาส30-40 คนค่ะคุณครู
คุณเตรียมให้พร้อมเลยค่ะ
แล้วคุณครูจะแยกร่างยังไงได้ล่ะคะอย่างเช่นซอฟวาดตรงนี้แบบคุณครูคะตรงนี้หนูจะติดอะไรยังไงดีคะแล้วถ้า30-40
<laughs> ค่ะ
คนที่ซอฟว่าก็ค่อนข้างมีจำนวนเลยนะคะ
ใช่ใช่
มีเทคนิคแนะนำไหมคะว่าถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูจะดูแลเด็กๆ30-40 คนเนี่ยทำยังไงดีคะ
ก็ต้องเลือกกิจกรรม
เลือกกิจกรรม
ที่มันเป็นไปได้เพราะว่าไม่งั้นจะมีคนโดนทิ้ง <laughs> เราก็จะดูแลให้เขาไม่ทันแต่เด็กบางคนเขาก็แบบสู้นะ
<laughs> อ๋อ ค่ะ
ลุยเองทำเอง
บางคนก็อยากจะแบบลองพิสูจน์ตัวเองนะคะว่าฉันทำได้
เอ อ ใช่ใช่เขาก็จะไม่รอคุณครูเหมือนกัน
อันก็จะมีสายแบบว่าเร็วมากกับสายที่ตามไม่ทันเพื่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
มีวิธี balance ไหมคะว่าอู้คนนึงก็เร็วมากเลยอีกคนก็
ช่วยเพื่อน
ช้าๆอ๋อ
ให้ช่วยกัน
เทคนิค ให้ช่วยเพื่อน
ใช่ค่ะก็คือใครที่ประกอบคล่องมากอะไรอย่างเงี้ยเอามาช่วยเพื่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วระหว่างให้นั่งทำคนเดียวค่ะกับแบ่งเป็นกลุ่มแบบไหนดีกว่ากันคะ
เป็นกลุ่มก็สนุกดีนะคะ
อ๋อให้ทำกล้องเหมือนกันแต่นั่งเป็นกลุ่มละ5
อ่า
คน5 คน
ใช่แต่ถ้าอย่างมันเป็นของเล่นแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะอยากได้ทุกคนจะอยากได้เป็นของตัวเอง
แล้วถ้าเกิดมีของตัวเองแต่นั่งทำเป็นกลุ่มกับเพื่อนได้ไหมคะ
อืม ดีค่ะดี
<laughs> มีหลายแบบให้เลือกสรรก็คือใช้ความครีเอทีฟอีกทีหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ก็เราก็ต้องแก้ปัญหากันไปอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นงานที่มีประกอบไปหลายอย่างอะคุณจุ
อ๋อ
จะ อาจจะเตรียมให้เขาสักหน่อยหนึ่งก่อน ค่ะแล้วก็จะไม่สอนกลุ่มใหญ่มาก
ทุกคนซอฟจะทำชัตเตอร์กล้องด้วยล่ะ
ค่ะอันนี้แกะให้แล้ว
โอ้ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องติด
เดี๋ยวเราจะหยอดกาวนิดนึง
ตามหลักแล้วเนี่ยเราควรทาสีก่อนแล้วค่อยติดไหมคะ
ได้หมดค่ะ
อ๋อได้หมด
ค่ะ
แล้วแต่ความถนัด
งั้นงั้นงั้นทาสีเลยก็ได้ค่ะ
ซอฟขอทาสีก่อน
ใช่ใช่ใช่
ได้ลงสีแล้วค่ะทุกคนดีใจ
<laughs>
ทุกคนคะจับคู่กันเท่านั้นแหละเงียบเลยค่ะ ซอฟเงียบเลยค่ะการทำงานศิลปะประดิษฐ์แบบนี้ค่ะคุณครู
ค่ะ
เด็กๆจะได้ฝึกทักษะอะไรบ้างเหรอคะ
สังเกตแล้วแน่นอนแล้วเนาะเราฝึกเรื่องการสังเกตไปแล้วแล้วก็แบบ ความใจเย็น
อันนี้เห็นด้วยมากเลยค่ะความใจเย็นความนิ่ง
ความนิ่ง รอได้
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่พี่ซอบอกแหละมันนิ่งนิ่งจริงๆ พอจับผู้กันระบายปุ๊บเนี่ยทุกคนสงบหมดเลย
ทุกคนสงบหมดเลยมีไหมคะคนที่แบบระบายแล้วก็
ใช่เด็กเล็ก
แล้วก็สนุกไปด้วยแล้วก็ระบายไปด้วยมีไหมคะ
มีก็มีแบบว่าพูดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูจะใช้ตรงนี้กับตรงนี้ตรงนี้สีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อย่างถ้าเกิดแบบเขาวาดแมวเขาก็จะแบบบ้านหนูมีแมวนะแมวชื่อนั้นชื่อนี้ก็จะวาดไปเล่าให้เราฟังไป
โหเก่งจริงอ่ะน้องเขาทำได้ไงอ่ะระบายไปเล่าไปซอฟทำไม่ได้ทุกคน
อืม <chuckles> ค่ะ ห้องเรียนก็จะเงียบเลยค่ะเวลาเรียน
แล้วถ้าเกิดห้องเรียนเงียบเราควรจะมีเพลงเปิดประกอบไหมคะหรือว่าควรให้เงียบเพื่อให้เกิดแบบการโฟกัสที่ดีที่สุดล่ะคะคุณครู
ถ้าพี่เองนะคะพี่ชอบเปิดเพลงด้วย
อา
อืม
มันจะช่วยเสริมสร้างอะไรไหมคะถ้าเราเปิดเพลงไปด้วย
เพลิดเพลินค่ะเราบอกเขาได้เลยค่ะว่าแบบ เวลาเราทำงานหรืออะไรเพลินๆเนี่ยเรามีอะไรฟังไปด้วยก็ได้
อืม
เพราะบางที เราอยู่กับห้องเรียนที่แบบ
นั่งเงียบๆกันตลอดเวลา
นิ่งๆเออ
อืม
เราควรให้เขารู้จักคำว่าความเพลิดเพลินเนาะ
ค่ะ
เออ
อุ๊ยเพลินจริงค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะรูปที่ซอฟถ่ายมาได้นะคะก็คือน้องเหมียวส้มนะคะน่ารักไหมคะครูคะ
น่ารักค่ะ
<laughs> เคยเป็นการบังคับครูตอบว่าน่ารักไหมคะน่ารักค่ะ
แมวหน้าตาดูเพลิดเพลินดี
ดูเพลิดเพลินใช่ไหมคะการทำศิลปะประดิษฐ์ค่ะคุณครูมีทักษะอื่นๆอีกไหมคะที่เด็กๆจะได้รับจากการทำศิลปะประดิษฐ์
<laughs> ค่ะ ค่ะ เป็นขั้นเป็นตอนนะ
เป็นขั้นเป็นตอน
ใช่ต้องแบบรู้จักคอยเป็นแหละเพราะว่า
อ๋อ
อย่างยกตัวอย่างชิ้นนี้นะยังจะมีตัวแผ่นพื้นหลังกับตัว
อืมข้างหน้า
ใช่ตัวกระต่ายกับตัวที่มันเป็นจุดเด่นเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือถ้าอย่างนี้เนี่ยพี่จุก็จะแบบว่าให้เขาทำชิ้นใดชิ้นหนึ่งก่อนอาจจะแบบเป็นตัวกระต่ายก่อนพอระบายตัวกระต่ายเสร็จเนี่ยค่ะยังไม่ติดนะคะยังไม่ติดลงไปในกระดาษ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะพอรอระหว่างรอกระต่ายแห้งเนี่ยเราก็มาทำตัว background
อ๋อเรียกได้ว่าได้ทักษะการวางแผนไหมคะเพราะเราต้องคิดก่อนว่าอะไรทำก่อนอะไรทำหลังอะไรต้องรอนานเท่าไหร่
เออ ใช่ต้องรู้จักวางแผน ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าทำตามขั้นตอนแล้วเนี่ยคือเขาจะได้ฝึกคิดด้วย
ค่ะ
แล้วงานมันก็จะได้สมบูรณ์ด้วย เออไม่งั้นแบบว่าทำทุกอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะซึ่งถ้าแรกๆทำออกมาแล้วเลอะเทอะเปรอะเปื้อนเนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ก็อย่าเพิ่งไปกดดันว่าเอ๊ะทำไมถึงทำเลอะเทอะ
ค่ะ
และนี่ก็คือใน part แรกนะคะกับศิลปะประดิษฐ์กับน้องปริมนะคะยังไม่เสร็จซอฟเองก็อยากเห็นว่าตอนที่น้องปริมทำงาน
ค่ะ
pop art ของตัวเองเสร็จเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะถ้าใครที่สนใจอย่าลืมนะคะเรามารับชมกันต่อในตอนต่อไปค่ะวันนี้นะคะซอฟและครูจูขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในรายการสนุกเรียน
ค่ะ
Active Learning สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
<chuckles>